สวัสดีค่ะ วันนี้มารายงาน ฝนตกค่ะ ดูสิคะ ฝนตกเยอะด้วย เนี่ย ตกด้วยฟ้าร้องด้วยค่ะ ตอนนี้เวลา สามโมง ห้าสิบนาทีค่ะ ตกด้วย ฟ้าคำรามด้วย ก่อนจะตกนะคะ อากาศนิ่งมากเลยค่ะ ร้อน ร้อนอบอ้าวเลย นี่พอตกแล้วก็เย็นฉ่ำค่ะ เนี่ย ดูสิคะ ฝนตก ฝนตกมาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ถนนจะได้ไม่มีฝุ่นค่ะ เพราะเขาทำท่อหน้าบ้าน ฝุ่นเยอะมาก ฝนตกลงมา ฝนตกลงมาก็ชะล้างที่ฝุ่น ดู ฝนตกค่ะ ฝนตกก็เย็นฉ่ำนะคะ เนี่ย ต้นไม้ชอบค่ะ ต้นไม้ชอบมากเลย ฝนตกแบบนี้ นี่ค่ะ ฝนตกแถวนี้ก็จะเป็นสี่แยกรัชโยธินนะคะ บ้านเพื่อนๆตกไหมคะ เมื่อวานก็ตก แต่ตกแป๊บเดียว แต่วันนี้ตกนาน วันนี้ตกนานละค่ะ ตกนานก็เลยมารายงานข่าวให้เพื่อนๆดู ว่าบ้านเพื่อนๆตกไหมคะ ที่นี่ตกค่ะ ที่นี่สี่แยกรัชโยธินค่ะ นี่ค่ะฝนตกชุ่มฉ่ำ ดีค่ะฝนตกออกไปไหนไม่ได้ ชุ่มฉ่ำ น้ำกระเด็น อันนี้มันหน้าอะไรคะเนี่ย งงไปหมดแล้วค่ะ จะปลายหน้าหนาวแล้ว ฝนมาแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงระวังสุขภาพด้วยนะคะ